สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นปีสำคัญนะคะ เพราะว่าทางด้านขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆนะคะว่า เอฟ เอ โอ เนี่ยนะคะ เขาได้มีการประกาศนะคะให้ปีนี้เป็นปีสากลนะคะแห่งการเกษตรแบบครอบครัวค่ะ เพื่อให้ทั่วโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญนะคะของอาหารนั่นเองนะคะ
ค่ะ โดยทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ร่วมกับนะคะองค์การอาหารแล้วก็เกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ค่ะ จัดงานวันอาหารโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นนะคะ ส่วนภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามในจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรขานรับองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีสากลแห่งการเกษตรแบบครอบครัว ภายใต้การระดมเอานวัตกรรมการผลิตอย่างยั่งยืน การบริโภคอย่างปลอดภัย มีการนำนวัตกรรมเหล่านี้มารณรงค์เผยแพร่ ในงานวันอาหารโลก World Food Day สองพันสิบสี่ ที่ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับ เอฟ เอ โอ จัดขึ้น หวังกระตุ้นการพัฒนาศักยภาพการเกษตรแบบครอบครัว เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจในชนบท และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกร วันอาหารโลกปีนี้ถือว่าเป็นการผลักดันให้ประเทศไทยและทุกประเทศทั่วโลก ตระหนักถึงการเสริมสร้างศักยภาพการทำการเกษตรแบบครอบครัว ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงไปถึงประเด็นเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ภาวะเศรษฐกิจในชนบท การลดความยากจนและการพัฒนาอย่างยั่งยืน
วันนี้เป็นวันอาหารโลกนะฮะ ก็ เอฟ เอ โอ ก็ได้ มีการจัดงานกันหลายแห่ง สถานการณ์ขณะนี้ก็คือยังมีผู้หิวโหยอยู่ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย ล้านคน ลักษณะงานของวันนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง ของ การผลิตโดย ครัวเรือนนะฮะ แล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป เราก็ได้ร่วมมือกับ เอฟ เอ โอ มาเกือบทุกปีนะครับ ในปีนี้เนื่องจาก ลักษณะของงานเนี่ยเป็นงานที่เน้นเรื่อง เกษตรในครัวเรือน แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ด้านกรมส่งเสริมการเกษตรที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องนี้และเป็นผู้จัดงานวันอาหารโลก ได้นำประเด็นปีสากลแห่งการเกษตรแบบครอบครัว มาจัดเป็นนิทรรศการเผยแพร่ ภายใต้หัวข้อผลิตอย่างยั่งยืนบริโภคอย่างปลอดภัย เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อันเป็นการเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกร ในการทำการเกษตรแบบครอบครัว ซึ่งจะมีส่วนสนับสนุนด้านความมั่นคงทางอาหารและเศรษฐกิจในชนบทโดยมีแนวความคิดการจัดงานที่สอดคล้องกับประเด็นการรณรงค์ คือ หนึ่ง การบริหารจัดการฟาร์ม สอง กระบวนการเทคโนโลยีการผลิตที่ถูกต้องและปลอดภัย สาม บัญชีฟาร์มและบัญชีครัวเรือน สี่ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการใช้พลังงานทดแทน ห้า ผลผลิตที่มีคุณภาพ
กรมเสริมเกษตรเนี่ยมองไปในภาพกว้างเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยความหมายจริงๆแล้วคือทำอย่างไรผลิตอาหารให้เพียงพอกับการบริโภคนะครับ เน้นเชิงปริมาณ ซึ่งขณะนี้ทั้ง ด้านพืชต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีทั้งพืชไร่ข้าว พืชสวน ต่างๆเนี่ยนะครับ กรมส่งเสริมเกษตรเรารับผิดชอบดูแลอยู่ ก็พยายามที่จะ ปรับปรุงหลายส่วนนะครับ ปรับปรุงแรกก็คือทำอย่างไรให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น ต้นทุนการผลิตต่ำลงนะครับ แต่ขณะเดียวกันคุณภาพต้องดีขึ้นด้วย
อย่างไรก็ตามอาหารก็ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการดำรงชีพ การบริโภคอาหารที่ปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนในยุคนี้ให้ความใส่ใจมากขึ้น เนื่องจากการมีสุขภาพดีแข็งแรง จะทำให้ปลอดจากโรคภัย ซึ่งงานดังกล่าวนอกจากจะช่วยกระตุ้นการเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกร ในการทำการเกษตรแบบครอบครัวแล้ว ยังเป็นการเปิดช่องทางการตลาดแก่เกษตรกร ให้ผู้บริโภคได้สินค้าคุณภาพ เพื่อร่วมสนับสนุนภาคเกษตรกรรมและเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคงทางด้านอาหารได้ต่อไปอย่างยั่งยืน
ประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีนะคะน้องแต่เพราะว่าเรามีภูมิประเทศที่เอื้อต่อการเพาะปลูกนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นครัวเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะคะพืชผลต่างๆแล้วก็เป็นอาหารของโลกได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะในช่วงหน้าพูดถึงเรื่องอาหารนึกถึงข้าวอาหารหลักของคนไทยเราจะไปติดตามและให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสองกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ